ป้องกันและแก้ไขเด็กที่มีฟันน้ำนมผุอย่างไรดี เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆที่เจอปัญหาลูกฟันขึ้นแล้วจะแก้ไขอย่างไรไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะสำหรับการดูแลลูกแล้วก็ลูกของคุณแม่ฟันผุเอ้ยฟันน้ำนมเริ่มขึ้นแล้ว จะป้องกันไม่ให้ฟันลูกของเราผุอย่างไรดี หรือถ้าลูกฟันน้ำนมผุจะแก้ไขอย่างไรดี สาเหตุนะคะที่ทำให้เด็กของเรามีฟันผุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือแบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้มีทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ อ่า หากไม่แปรงฟันหรือแปรงฟันไม่สะอาด แปรงฟันไม่ทั่วถึง จะเกิดการสะสมของแบคทีเรียมากขึ้น ส่งผลให้ฟันผุ ไม่ว่าจะฟันน้ำนมหรือว่าฟันแท้นั่นเอง สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือจากการที่ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องฟันผุอยู่แล้ว มีแบคทีเรียในช่องปาก เป่าอาหารนะคะ หรือชิมอาหาร แล้วแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากของผู้ใหญ่นะคะ ไปอาหารของลูก แล้วก็ลูกได้รับอาหารที่มีแบคทีเรียนั้น ก็ส่งผลทำให้ช่องปากของลูกมีแบคทีเรียทำให้เกิดฟันผุขึ้นได้นั่นเอง สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลที่อยู่ในนมรสหวานหรืออาหารที่มีรสชาติหวานๆนะคะ จะทำให้ฟันผุมากขึ้น เพราะน้ำตาลเป็นของโปรดนะคะ ของแบคทีเรียในช่องปาก ส่งผลทำให้แบคทีเรียในปากเพิ่มขึ้น และจะทำให้ฟันผุมากขึ้น ตัวที่สามนะคะ ก็คือ ตัวที่สี่นะคะ อันดับแรกคือแบคทีเรีย อันที่สองคืออาหาร แบคทีเรียที่อยู่ในผู้ใหญ่ อันที่สามคือน้ำตาลที่อยู่ในนมหรืออาหาร ตัวที่สี่ก็คือตัวฟันของเด็กเองนะคะ แล้วก็โรคบางอย่างนะคะ ที่เกิดมากับเด็ก หรือคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ช่วงนั้นมีปัญหาเรื่อง ในการสร้างฟันนะคะ ของลูกตั้งแต่กำเนิด อาจจะด้วยทานยาทานอาหารหรือโรคประจำตัวของคุณแม่ก็แล้วแต่ ที่มีผลต่อกระบวนการสร้างฟันของลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะ ส่งผลให้ฟันน้ำนมเนี่ยสร้างมาไม่แข็งแรง และก็สมบูรณ์ดีนะคะ แล้วก็มีการดูแลช่องปากที่ไม่ดีพอส่งผลทำให้ฟันน้ำนมของลูกผุมากขึ้นนั่นเอง นี่คือสี่สาเหตุที่ทำให้ฟันน้ำนมของลูกผุ คราวนี้เราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าแก้ไขอย่างไรดีนะคะ ที่จะไม่ให้ฟันน้ำนมของลูกผุนะคะ ตั้งแต่มีฟันขึ้น อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อลูกมีฟันขึ้น ควรที่จะแปรงฟันให้ลูกอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าก่อนนอน หรือถ้าได้ทุกครั้งหลัง กินนมหรือกินอาหารก็จะดีมาก แล้วก็เน้นย้ำว่าเวลาแปรงฟันต้องแปรงให้สะอาดแปรงให้ทั่วถึง เด็กบางคนอาจจะร้องงอแงขัดใจไม่อยากแปรงฟัน คุณแม่ก็ต้องมีการบังคับบ้างใจแข็งบ้างนะคะ เพื่อที่จะสำรวจฟันให้ทั่วถึงมีฟันผุไหมแปรงฟันทั่วถึงไหม อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เรื่องของการแปรงฟัน การทำความสะอาดช่องปากนั่นเอง ข้อที่สองนะคะคือเมื่อเด็กมีฟันขึ้นแล้วควรที่จะให้ลูกงดนมมื้อดึกนะคะ ถึงแม้คุณแม่จะแปรงฟันก่อนนอน แต่ถ้าลูกมากินนมมื้อดึกหนึ่งมื้อสองมื้อ ก็เท่ากับคุณแม่ไม่ได้แปรงฟันให้ลูกก่อนนอนนะคะ เพราะว่านมบอกแล้วนะคะ มีโอกาสที่ทำให้ก่อเกิดเชื้อแบคทีเรียได้ง่าย ส่งผลทำให้ฟันผุได้ง่าย เพราะฉะนั้นประมาณหกเดือน ควรที่จะฝึกลูกงดนมมื้อดึกได้เลย ฟันน้ำนมอาจจะขึ้นหรือยังไม่ขึ้น ก็ควรที่จะเลิกนะคะ ฝึกงดมื้อดึกแต่เนิ่นๆ เพราะยิ่งโตไปการที่จะให้ลูกฝึกกินนมมื้อดึก ยิ่งจะยากมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่สามนะคะก็คืองดให้ลูกกินนมรสหวานหรืออาหารที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีน้ำตาลเยอะๆนะคะ เด็กติดรสหวาน เด็กชอบกินรสหวานบอกแล้วว่าน้ำตาลคืออาหารชั้นดีของแบคทีเรียในช่องปาก กินบ่อยๆ กินประจำดูแลฟันไม่ดี ก็ส่งผลให้ฟันผุได้นั่นเอง แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ หากเราสำรวจฟันลูกแล้วนะคะ ฟันน้ำนมของลูกเนี่ยมีคราบเหลืองๆ หรือมีคราบดำๆนะคะ เกาะอยู่ที่ตัวฟันของลูก ให้เราสงสัยว่า เอ๊ะ ฟันของลูกมีปัญหาไหม ฟันผุไหม ควรที่จะพาลูกไปพบทันตแพทย์โดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้รีบรักษาแล้วก็แก้ไขนะคะ ถึงแม้ฟันน้ำนมไม่ใช่ฟันแท้ หากมีปัญหาเรื่องฟันผุ ก็ก่อให้เกิดมีการติดเชื้อได้ นี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่แล้วฟันของลูกกำลังจะขึ้น จะป้องกันไม่ให้ฟันน้ำนมของลูกผุได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปความรู้ดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ